ผมยาเป็นชื่อต้านะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคำหยาบนะครับ อ่า what วันหน้าผมรู้สึกเสื้อผ้าบนตัวผมน้อยลงนะครับ นายคิดไปเองเอเลน อ้อพวกนี้ก็บ้าจังเลยเนาะผมก็จะเงียบๆนะครับโดนโดนเตะออกจากกลุ่มมานะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ขอใช้คำหนึ่งนะครับคำหยาบคำหนึ่งนะ ผมยังไม่ได้กวนตีนนะครับก็ดูข้างบนได้นะครับ ตอนไหนวะ อ่านี่นะตั้งแต่ตอนคำว่าหูนะ ถ่ายไม้เหมียวใครบอกจะบอกว่าอะไรวะ แค่บอก แค่บอกจะบอกว่ารักแม่รักแม่อ๋อ เรา ถ่ายเพื่อถ่ายเพื่อ หมาป่าหอน บอกว่ารักใคร ก็คลิปคลิปที่ผมทำอะคลิปมันกากครับก็มันก็แหลกๆนะ เนี่ยตั้งแต่คำเนี้ย รำคาญเว้ย ผมก็เขียนไปนะจุดๆๆออกไปดิ หมาป่าหอน เออ รออะไรอีกอะรำคาญอะเสือกนะเนี่ย ดูนะฮะว่าใครเริ่มก่อนนะ ไอ้เหี้ยมีอะไรอะ อันนี้จะเป็นคำว่า what นะ ผมก็เตะเขาจากกลุ่มมานะเดี๋ยวเชิญให้กูบอกเดี๋ยวเชิญให้แม่งก็มาเตะกูไอ้ จีจีอะจีจี <laughs> หนูก็เล่นเป็นหมาป่าตัวนี้ไม่เกี่ยวนะปวดหัวเลย เนี่ยมิเตอร์สู้ๆนะเอาไว้ถึงหน้าสองร้อยยี่สิบสี่ในไลน์เจอร์นะ อ่าผมถึงร้อยสามเก้าแล้วอ่าโหดนะตาใครลบนามิ อ่ะก็ไอ้นี่อะ นามิไม่รู้เรื่องนะ เนี่ยมันก็เตะกูนะ ผมก็ไม่อยู่หรอกครับ กูกูไม่ใช่แบบ โดนเตะแล้วยังมาเล่าหรือ ไอ้เหี้ย แม่ง จะโหดร้ายกูเกินไปแล้ว กูโหดร้ายมากเนี่ย ต่อยไอเอ็มมาแล้วอะ เอ็มยังแพ้อะ เหี้ยคิดดู ก็ส่งไปนะ เฮ้ยเห็นชื่อตาแล้วมันขำวะ <laughs> ชื่อแล้วผมผมตั้งให้มันนะ <laughs> fuck you อะผมตั้งให้มันนะ fuck you นะ <laughs> ไอ้เหี้ยวะ โทรศัพท์กูไปแล้วเนี่ย เอ้ย <laughs> ดูรูปดิดิ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยตรงกลมๆอ่ะเห็นเขาเห็นตรงรูปไหมน่ะ <laughs> อีอะไรเนี่ย <laughs> อืม โอเค ไม่มีแล้วปะ เขาหัวเราะอะไรครับ ก็ร้องไห้ไปนะครับ อ่ะก็ชอบยังกี่นาทีแล้วล่ะ สามนาทีนะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเผลอกดโดนตัวปิดคลิปชิบหาย ใจหายหมดแล้วเย่ เออ นอนหลับกันยังอะ ใครอะกูไม่รู้จักนะ ยักษ์ ยักษ์ คนตายป่ะฮะ ยักษ์หาคนคุยด้วยโอเคเดี๋ยวคุยกับมึง เป็นไร เรา โดนนะเราเขียนไปอะเหมือน เหมือนโดนแกล้งไง โดน ไอ้เหี้ย ออก จาก ออกดากกลุ่มเอ้ยไม่ใช่ อ่ะเอาเหี้ยเขียนผิด ก็งอเขาหน่อยนะ น่ารักจังเลย <laughs> ปวดหัวเลย เนี่ยเขาอ่านแล้วนะครับ เราโดนเตะออกจากดุ่ม <laughs> โอ้ ไม่ไหวละ นามิ มันบอกว่า อันนี้ผมไม่อยากจะเขียนนะ จริง ไม่อยากเขียนมากเลยอะ ก็นายไปทำอะไรล่ะ นามิบอกว่าเสือก กูก็เตะ คงเข้าใจนะ จะเชิญป้าไม่เชิญกูก็ไม่เข้า ผมไม่ใช่เป็นคนขี้ง้อนะ ใครจะร้องไห้จะร้องอะไรก็ หรือเป็นที่อะไรกูก็ไม่สนนะ ไม่ค่อยสนใจใครนะ อ่า เขียนผิดอีก โอ้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะ ก็ถามว่าอยากไปซีเรียสเลย นอนกี่แนนกี่ทุ่ม กี่ ทุ่ม ทุก เหตุ อ่ะก็ขอกราบสวัสดีไอ้เชี่ยนี่มันกูเพิ่งเริ่มคลิปอะ ถ้าเชิญแล้วอย่าลบนะ แอบแอบ ปวดหัวเลย ไปเขาเชิญมาก่อนแต่ผมจะไปคลิปแล้ว เชิญหน่อยสิ อย่าชักช้า อย่าชักช้า เร็วๆเฮ้ย หัวเลย อยู่ไหนอะ ว้า ปวดหัวเลย เป็นเหี้ยแล้วปวดหัววะคุณผู้ชมบอกปัญหาอะไรกากเปล่า เฮ้ยอ่ะก็ขอจบการรีวิวไม่ได้รีวิวดิมาเล่นไลน์โชว์นะก็ แอดมาได้นะจะทิ้งไอดีตัวเองไว้ข้างล่างนะก็ขอบคุณมากครับที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับอยากให้แคสอะไรก็ ถุย อยากให้แคสอะไรก็บอกกันได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย จุ๊บไอ้เหี้ยเจ็ดนาทีแล้วโหดร้ายว่ะบ๊ายบาย